ชีวิตก็ไม่ได้ครับหยุดไม่ได้เพราะไม่มีระบบรองรับออฟฟิศเปลี่ยนเปิดปิดเปิดปิดอยู่เรื่อยนี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการสูงสุดครับ เห็นไหมครับสิ่งที่เราต้องรองรับเพราะอะไรเมื่อต้องการสูงสุดแล้วเราจะเจอว่าวันนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในโลกนี้ฮะเพราะฉะนั้นการค้าการขายยุคโควิดนี้คนมาขายออนไลน์เยอะไหม
เยอะ
คนเปิดหน้าร้านเจ๊งเยอะไหมครับ
เยอะ
เพราะคนไม่กล้าไปหาใช่ไหมฮะเข้าไปต้องใส่อะไรครับปิดจมูกเข้าต้องมีที่ล้างมือไหมครับเจลเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้ครับถ้าคุณไม่เตรียมรองรับไว้หรือว่าโลกออนไลน์ที่เกิดขึ้นไม่สามารถปรับตัวให้ได้คุณจะต้องถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลังใช่ไหมใช่เหมือนกันครับถ้าเรามีรายได้ช่องทางเดียวถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาอีกคุณว่ายากไหมชีวิตอะ
ยาก
รายได้ช่องทางเดียวงานมันปิดตัวถูกไหมหรือว่าถูกไล่ออกหรือมันไปทำงานไม่ได้อะรายได้คุณหยุดปะ
หยุด
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตอบรับชัดเจนนะหยุดมันน้อยมากนะฮะยกเว้นข้าราชการที่จะจ่ายเงินเดือนอยู่ใช่ไหมครับบางส่วนที่ชดเชยได้แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าวันนี้เกิดวิกฤตขึ้นมาอีกครับเห็นไหมครับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้เขาใช้แกร็บแล้ว
หยุด ใช่
ใช้ใช้อะไรโทรศัพท์ใช้แอปพลิเคชันในการเรียกปัจจุบันมอเตอร์ไซค์ปกติคนก็ไม่กล้าไปแล้วเพราะมันมีการข่มขืนเยอะไหม
เยอะ
<laughs> แล้วไม่รู้เวลามันนัดหมายมันจะมากี่โมงแต่แกร็บรู้ไหมครับว่าอีกกี่นาทีมาถึงเรา
รู้
มันบอกหมดนะเพราะนั้นคนครับถ้าไม่ปรับตัวคุณจะถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลังและเจ๊งครับพี่น้องใช่ไม่ใช่
ใช่
ดีไม่ดี
ไม่
อู้เนี่ยแล้วก็โควิดจะมาแล้วแล้วก็ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องปรับตัวทั้งหมดเลยรองรับถ้ามันเกิดการปิดเมืองอีกรอบนึงคุณน้ำจะอยู่ยังไงกับเงินเดือนที่มันไม่พอใช้อยู่แล้วจริงไหมครับเพราะนั้นคุณน้ำต้องปรับตัวนะสำคัญมากเห็นไหม ถ้ามันลามเป็นสาเหตุของสงครามโลกครั้งที่สามคุณนวลว่ายากไหมครับคุณนวล
ยากค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ปาเลสอิสราเอลมันรับมันทนไม่ได้แล้วมันปล่อยอาวุธชีวภาพเกิดขึ้นล่ะ
เดี๋ยวจะมา
ที่มันเป็นเชื้อโรคใช่ไหมเชื้อโรคตามอากาศที่มันฆ่าหมดอ่ะล่าสุดนี้เขาจะใช้วิธีการทำให้อากาศที่สูดเข้าไปปุ๊บระเบิดข้างในเป็นไฟไหม้ทั้งตัวนะมันกำลังจะปล่อยแล้วเพราะฉะนั้นสำคัญมากเนี่ยเห็นไหม สิ่งที่มันไม่คาดคิดถ้าคุณไม่เตรียมตัวไว้ถ้ามันลามมาถึงประเทศไทย หรือน้ำมันที่มันขาดแคลนขึ้นมาสมมตินะฮะแล้วประเทศอาหรับมันถูกโจมตีด้วยจริงไหมตอนนี้มุสลิมกำลังรวมตัวกันอเมริกาก็สนับสนุนอิสราเอลใช่ไม่ใช่ถ้ามันเกิดขึ้นมาท่านรองรับไว้ยังครับคนไทยก็ตายไปสามสิบคนแล้วไม่ปรบมือให้กับสไลด์นี้เลยครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งสำคัญมากถ้าเราไม่ปักหลักที่ใดที่หนึ่งให้ชัดเจนและมีความมั่นคงสูงสุดชีวิตเราอาจจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่องลอยไปแล้วก็รอการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียวราคาทองไม่เคยเกิดขึ้นตอนนี้บาทเท่าไหร่ครับคุณพ่อครับบาทเท่าไหร่
สามหมื่นกว่า
ถึงถึงหรือยัง
สามหมื่นสาม
ตอนนี้มันทะลุทะลุไปเยอะมากเพราะอะไรครับอิสราเอลฮามาสเดือดมันมีผลนะทองคำมันมีน้อยใช่ไหมมีจำกัดเพราะนั้นเป็นของที่มีค่า demand supply ก็ทำให้ราคามันสูงขึ้นด้วยนะครับคนขายได้เปรียบใช่ไม่ใช่